อืม
มีช็อปอยู่
กระเป๋าเรา
เพราะ
ไทย
เพิ่งได้
ว่าผลิตมันมันทำอ่ะมันเลี้ยงมันเลี้ยง
นี่มี
แต่เราใส่เชอรี่ไปแล้ว
จระเข้
ช็อปอยู่พารากอน
ช็อปอยู่พารากอน
เลี้ยงจระเข้บนหินอ่อนเพราะว่าหินอ่อนจะไม่ทำให้หนังเป็นแผลเป็นรอย
นี่งานพี่หนิง
อ๋
เราฆ่าก็คือฆ่าด้วยวิธีการฆ่า
ตอนนี้คือเรื่องแอมเมสอยู่
อ
หนังที่ใช้ทำกระเป๋ามันก็จะแบบมีวิธีการขั้นตอนมาเดี๋ยวใบนึงก็เป็นล้านหนังจระเข้
ครับ คือ สั่งต้องรอจระเข้ตัวนั้นตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่ใช่
ใช่จริง
ใช่
ไหม
ๆเราเราต้องฆ่านกกระจอกเทศบางรุ่น
ใช่มันก็จะเป็น
อันนี้อันนี้หนังของอะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่หนังหนังคือแค่ส่วนนี้
เป็น
เหมือนผ้าใบ
หนังก็จะได้อันนี้เป็นอารมณ์ canvas ผสมส่วนผสมพิเศษพวกนี้ป้องกันน้ำได้ที่ทนที่สุดของหลุยก็เนื่องจากตัว canvas นี่แหละที่ว่าไททานิกล่มแล้วยังเอาขึ้นมายังเป็นตัวกระเป๋าอยู่
อืม
ไม่ใช่ตัวหนังที่ทนตัว canvas ตัวนี้ตัว
โอ้ประวัติ
ไททานิกเลยนะเฮีย
ผ้าใบ
ลึกซึ้งมาก
อ่ะมีมีรูปภาพประกอบเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
ภาพประกอบภาพประกอบต้องให้เราประวัติความเป็นมา
ใจเย็นใจเย็นอ๋อ
โอ้โหของของแท้แฟน
นี่เยอะ
อันนี้เราประวัติความเป็นมาของห
พันธุ์แท้หลุย
เออวันนี้จะต้องไปเนี่ยต้องไปสมัครแฟนพันธุ์แท้หลุยแล้วหรือว่า
ลุยนะคะ
แต่ก็ยังไม่มี แต่อยู่ถ้าอยู่อังกฤษมีอีกคนหนึ่งดังก็เป็นพอลสมิธใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
ตึ๊ดตึ๊ด
ไม่อันนี้อันนี้เบอร์เบอรี่ดังของอังกฤษ
เบอร์เบอรี่
ใช่
เบอร์รี่จะดังมากของอังกฤษ
อันนี้ ตึ๊ด
เบอร์เบอรี่ดังมากที่อังกฤษอะไรก็แพงสุดๆของมันเหมือนกัน
อันนี้เฮียเรา
ภาพไททานิกอ่ะ
อันนี้พี่หนิงนะคะ
yes อยู่ด้านหลังล่ะ
ภาพไททานิก
ที่ล่มแล้วมันเอาขึ้นมาที่มันเอาขึ้นมาแล้วมันมีกระเป๋าขึ้นมาด้วยอะเฮีย
อืม
ที่มันมีกระเป๋านี้
เล่มนี้
เราจะใส่คิตตี้ดีเปล่า
เล่มนี้เล่มนี้มีทุกเล่ม
แต่มันเยอะไป
ประวัติความเป็นมาเลย ก่อนจะเป็นใช้กับในกระถางใช้เป็นแบบหีบหีบเก็บของ
อืมมันดังมาจากหีบจากกล่อง
ใช่เนี่ยมันมาจากหีบพวกนี้ที่
ครับ
พวกกระเป๋าเดินทาง
ดัง
อ๋อ
เนี่ย
สมัยก่อน
เนี่ย
มาจากหีบ
เพราะว่าถ้าเห็นถ้าเวลาช็อปเนี่ยก็จะเอาภาพกระเป๋าหีบขึ้นคนไม่ค่อยซื้อจริงๆมันแพงกว่ากระเป๋าธรรมดาอีก
มันเป็นแสน หีบเป็นแสนแสนบาทเนี่ย
นี่ภาพ
นี่ไงไททานิกนี่ไงที่หีบที่เอาขึ้นมาจากไททานิก
ครับ โอ
อืม
้
ว่าล่มแต่
ที่ล่มแล้วยังยังเรื่องกระเป๋ายังยังขึ้นมายังไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหีบ
อ่า ยังโอเคอยู่
อ๋อ
หีบสมหีบเขาแบบเหมือนกระเป๋าเดินทางเราสมัย
มูลค่าเลยสูง
เป็นเป็นลาย
ลาย monogram ค่ะลูก
ลาย monogram อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือลายของมัน
เขาเรียกลาย monogram นี่เรียกลาย Damier Ebene ถ้าเป็นสีขาวเรียก Damier Azur
พี่แนนก็ใช้อยู่ใบหนึ่ง
อืม
ใช้เป็น
แต่แกใช้เกือบสิบปีแล้วคือ
ของเราเป็นสปีดี้
ยี่สิบก็มี
รูปทรงยังแบบ
สามสิบนะคะ
ใช่
อ่า
ฮะพี่สิบปีผมไม่
แต่ว่าพี่ห
ยี่สิบปี
เชื่อ
นิงหิ้วมาให้จาก
ยี่สิบปีก็มีเดี๋ยวจะให้ดูกระเป๋าใบยี่สิบ
มันทนมันทน
ฝรั่งเศส
มันทน
อ้อแอสิบเอ็ดปีลองไปขอดูของอ้อแอเห็นทำไมนะสิบเอ็ด
อ๋อแอสิบเอ็ดปี
เหรอ
อายุสิบเอ็ดขวบ
ของอาม่าค่ะ
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้ปีนี้
อันเอ้ยของหนูปีสองสองพันสิบสอง
ยังไม่เริ่มใช้จะเริ่มใช้ปีนี้แหละ
อ๋อแต่คือผลิต
ผลิตปีนี้
ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้เพิ่งผลิต
อันนี้ผลิตปีนี้
เพิ่งผลิตแต่ของของอ้อแอน่ะผลิตปีศูนย์หนึ่งสองพันสี่สองพันหนึ่งปีนี้สองพันสิบสอง
ผลิตปีนี้ อันนั้นตกทอดเหรอเป็นมรดกตกทอดนะ
เขาไปซื้อในช็อปมือสองมั้ง
เขา
มันใช้นานได้สิบห้าปี
อืมเขาไอ้นี่เอามาจากเกาหลีเอ้ยเอามาจากอะไรนะฮ่องกง
ใช่ น่าจะซื้อจากพวกมิลานสเตชันแบบ
อืม
อ๋อ
เป็นช็อปมือสองมากกว่าเขาไม่รู้ว่าว่า
คือโดยช็อปหลุยจริงๆเองอะมันมีไม่เยอะ
ว่ามันคือช็อปมือสอง
ครับ
แต่คนทั่วไปชอบคิดเข้าใจว่าเข้าไปร้านที่มีหลุยขายเยอะๆ
ใช่
ใช่นั่นแหละสามารถซื้อได้
ใช่ไหมว่าเป็นช็อป
ไม่ใช่
เขาเขาเขามองว่า
คนจะคิดอย่างนี้
ไม่ใช่
มันเป็นช็อปแต่จริงถามว่าของแท้ไหม
เหมือนร้านหนิงเนี่ย ของแท้
ของแท้แต่ว่ามันเป็นของที่ไม่ได้ไม่ได้บุว่ามันมัน
use น่ะ
ครับ
เกิดณวันปีนั้นผลิต
ครับ
use like new อย่างเงี้
ปีนั้น
อื
ยอารมณ์นั้น
ม
บางทีคนเขาก็ไม่รู้ไง
ก็อย่างกรุงเทพไงก็มีอะไรนะเกสรกับพารากอน
อ่า
กับกับกับมาพารากอนไม่เปิด
อืม
เอ็มโพเรียม
เกสรเอ็มโพเรียมพารากอนกำลังจะ
อืม
กำลังจะเปิด
เปิด
โอ้พารากอน
มีแค่นั้นคือถ้าคุณซื้อที่อื่นแสดงว่ามันคือต้องซื้อจาก shop อีกทีหนึ่งแล้วมาขายไม่ได้เป็นเป็นการที่
อื
ครับ
ว่า
ม เอาถ้าซื้อจาก shop แล้วมาขายมันจะราคา
อาจจะ shop ต่างประเทศไง
มัน อ๋อ shop ต่าง
shop ที่
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาฮิวมาจากอังกฤษ
ประเทศ
อ่าฮะ
แต่ถ้าช็อปไทยอ่ะเอามาซื้อมาขายต่อไม่ได้หรอก
อืม
ราคามันสูง
ก็ขายราคาราคาก็
ราคานรกอ่ะ
ราคาสูงมาก
น่าจะสองหมื่นเจ็ด
ของพี่หนิงจากจากฝรั่งเศสหรือจากอังกฤษคะ
อย่างน้อยมี up ขึ้นไปอีกเกือบเจ็ดแปดพัน
อังกฤษค่ะลูก
จากอังกฤษอืม
แต่ใบนี้มาจากอิตาลี
อืมชอบอันเนี้ยใบใหญ่ๆแบบมีสายด้วย
แล้วมันผลิตต้นต้น
อืม
สั่งไหมสี่สิบห้าเล็กสุดนะ
ต้นผลิตอยู่ที่ไหนครับ
ใช้ไปใช้ใช้
ฮะ
สี่
ไป
ต้นผลิตอยู่
สิบห้าเล็ก
ฟิตเนส
ที่ไหนครับ
สุดอันนี้คือ
สี่สิบห้า
มี
ต้น
อันนี้คือ
มี
ประเทศ
สี่สิบห้า
ประมาณสี่
ใช้ไปฟิตเนส
แสดงว่ามัน
ห้าประเทศ
สี่
อุ้ย
ที่ผลิต
ห้าประเทศที่ผลิต
ใหญ่มันจะ
ห้าสิบห้าหกสิบ
ฝรั่งเศสอเมริกา
ครับ
ห้ามีหมด
อ๋
สเปน
ของผู้ชายเริ่มต้นที่
อ
ถ้ากระเป๋าตังค์ส่วนใหญ่เป็นสเปน
สิบห้าห้าสิบก็มี ของผู้ชายที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้ไปฟิตเนสมากกว่า
มีสายมาด้วย
เดินทาง
โอ้โหสะพายไปแล้วสี่หมื่นไปฟิตเนส
อืม ใช่
เฮ้ยเยอะมากนะเยอะ
iPhone สองเครื่องก็สี่หมื่นกว่าแล้วอะอย่ามาเนี่ย
อย่างพี่พี่ที่แกซื้อที่พี่ตี
<laughs> มีสายมาด้วย
เราเดินทางก็สองวันอะไรเงี้ย
ร้านร้านตัดผมอ่ะ
สองวัน
นี่ของ
แก
อะไรเงี้ย
เราจะมีกุญแจด้วยนะ
ยังซื้อเลย
เห็นว่าไปรอขึ้นเครื่องอยู่มาเก๊า
ดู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 เรามีกุญแจด้วย
คนสะพายหลุยกัน
เยอะ
คือเดินสิบคนสะพายห้า
อืม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหนักนะญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของคนญี่ปุ่นจะใช้หลุยมาก
คือแบบ มันเยอะมาก แต่คนเขาเล่นได้เยอะแล้วเขาแบบซื้อเล่นแล้วก็ซื้อขึ้นไป
ใช่ ช็อปที่นั่น
ไปในเชียงข้างบนก็คือช็อปมัน
เวเนเชียนไง
อ่าถูก
มาตรฐานเลยใช่ไหมครับอยู่ข้างบน
ใช่เวเนเชียน
แล้วขาย
เขาเน้นเอาเงินคนที่ได้เงินง่าย
นี่กุญแจเรา
ใช่
แล้วราคาขายสูง
กุญแจเอาไว้ล็อก
ของจริง
ตึ๊ดตึ๊ด
อืม ก็ที่ไปเห็นน่ะอย่างสมมติไปฝรั่งเศสต่อคิวยาวๆคนจีนเกินครึ่ง
ไปแล้วนะคะ มาเอากระเป๋า
ครับ
สมมติเราซื้อแล้วมันก็จะมาเอาเงินให้คนที่ต่ออยู่ให้ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
วันนี้ฝนตกมากเลย ตึ๊ดบ๊ายบาย
ครับ
เยอะ
คืออยู่